จะเขาก็เปลี่ยนท่าใหม่นะคะเนาะ มาเบิ่งท่านี่ อุ้ย ฮะ โอ้ ลุกลุกลุก EBC โอ้โหนี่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 ไอซีแล้ว โอ้ยเด็ดเด็ด มันดูระวังนะลูกมันบลัด มันบลัด
I not look now.
ฮะ โอ้เห็นแต่เปียกมันจ้ะ แต่ฮะ ว่า ไหน โอเค ดูอีเก็บรัดนะ
Nei.
ดูสิ คือพอเห็นดูด
Here. And you take them up with this one. And you grave med den.
โอ้ยสิคลักคลังแล้ว นี่
What is kråkebolle?
เข้ากับอะไร อุ้ยอุ้ยมันดูจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Swimming?
ยา
Here. Here. Honey.
The dead? I don't know.
Nei, that is very close.
Oh yeah.
Here. Here.
Yes.
You come on.
โอ้ย โอ้ย มากด
Men har 5 kroner?
Yeah.
Till you have water up to your teeth.
Yeah, I cannot do. ข้อกระบะแล้ว หอยเม่นจ้ะ หอยเม่นหอยเม่น หอยเม่นโอ้ยซีโม่ไอซีโม่ เนี่ย โอ้ โอ้ no ข้อกระบะแล้วก็มียะ โอ้ยพี่น้อง โอ้ย ไหนดูสิ โอ้ยหอยเหม็นกันหลายจ้ะมึงดู หอยเหม็น หอยเหม็นหอยเหม็น อู้นี่เอาก็มาใจอีกแล้ว อันนี้ใช่ไหม เด็ดหรือไม่เด็ดนี่ นี่ใจแล้ว ไฟไฟไฟโอ้ นี่ นี่ ยา
10 kroner.
3 kroner เอา ดูคุณพ่อเราเก็บให้เก็บวัดตา เอาใส่ นี่เอาหยิบให้มาม่าด้วย เนี่ย
Au.
หยิบได้ไหมอ่ะถือ
Au.
โหนี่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 บัตตาโหนี่บัตตา
10 kroner. Ok, mamma finner hjelpen.
เ
Jeg finner mamma. Mamma.
ดี๋ยวท่านะท่านะ
Nei, jeg
โอ้พี่น้อง ยุงสี่จ้ะตัวบอกง่ายหนึ่ง พ่อใหญ่หมูพ่อใหญ่แล้วก็ลงไปคือกัน นี่ไอซีมอ คิดว่าแม่นบ่ พี่ตรงนี้ ตรงนี้ตายบ่นี่ ตายบ่ ฮะ ฮะ The open อันนี้ตายจ้ะ ยา โอ้ ไม่เอาลูกไม่ open ก็ไม่เอาอู้นี่ I see I see โอ้ very big โอ้ย นี่ โอ้ย dead มัน dead มัน dead
Jeg var på den der.
ที่ไหน
Den der jeg skal gå
โอ้พี่น้องเอ้ยมวนคักจ้ะ อันนี้หอยแครงหอยคลางบ่นี่ มันตายแล้ว
Mamma?
จ้า
Jeg får en sånn stor blåskjell.
ที่ไหน
Her.
เออเอามาเอามา คลำเช่น เออเอามา เออเอากูดเก่ง
Stor eller ikke? Nei, den er åpen. Ja.
อันนี้บ่ อันนี้ตายบ่ โอ้ตาย นี่จ้ะ หอยเม่นหลายหลายจ้ะ
Og vi finner en sånn kule. Og vi finner
ฮะ หอยอีหยังนี่ ยังหน่อยยางกวนมันนะโอ้โห มันต้องระวังนะลูกนะ มันดูเด็กหน่อยยางกวนมันนะจ้ะ นี่ตายบ่นี่ ตาย มันแน่มาเห็นข่าวไอ้หน้ามันกระเพื่อบไหม หน้ามันกระเพื่อบ เราจะค่อยๆไปจ้ะ ค่อยๆย่างไป
Kanskje du bare av deg støvlene, da.
โอ้ บ่ได้
Har jeg nå, pappa eller mamma nå?
ค่ะตัวนั้น
Idioter.
ตัวนี้ตัวนี้
Det er film samtidig som jeg prøver å
ได้แล้วจ้ะได้แล้วได้แล้ว
You find?
No, not five
Kamsel?
nine.
Hæ?
Only on the side
Dead?
dead, but plenty, but they dead.
Ja. How many have you find?
Five.
Hæ?
Five. Look, look, five.
Det should be 3 centimeter.
So, yeah.
Kan Loppe.
Yeah. But if you see some more, you take away.
Ja. Take dette go with you.
Okay.
This water. You more happy here?
Yeah.
Oh. Hæ? Nei, det er bare folk inni der.
เจ๊หอย
Eller har funnet opp
เปียกแล้วจ้ะพี่น้อง ที่เปียก โอ้ยว่าจะบ่เปียกเปียกเสยจ้ะ เห็นหอยพอได้แล้วเปียก
Ja, bøyer seg ned sånn, og så får de vann innom og vinteren, da.
โอ้ยนี่จ้ะตัวนึง โอ้เปียกมัน หอยงวงช้าง
Ja, men det var fint, ja.
หอยอย่างนี้ โอ้โห <laughs> Look, the dead.
Ja. Går det bra? Nei, jeg fryser på hånda mine.
ฟีสะพหันน่ะดินนะ
Ja, da i vannet.
โอ้
Jeg nesten drukna.
โอ้
Det var halv meter.
โอ้
Amanda, slutt!
ดูสิอันนี้ตายป่ะจ๊ะ ตาย มันเนี่ยบ่ใครเห็นไหมจ๊ะมันน้ำกระเพื่อก น้ำกระเพื่อกน้ำกระเพื่อก นี่จ้ะ ดู โอ๊ย ตาย เดี๋ยว อันนี้ดู อันนี้ได้ปะ โอ้ยน้ำตีนี่จ้ะ นี่ตัวหนึ่งแต่ว่า มันเลิกค่ะตรงนี้ อันนี้มันเลิก เปียกหมดแล้วจ้ะ ว่าแต่ว่าเปียกเปียกหมดสับ ไป คืนแล้วจ้ะพี่น้อง เฮาก็ได้หอยที่เฮาต้องการแล้ว นี่จ้าผลงานของเฮามื้อนี้ค่ะเบิ่งค่ะ ยังเป็นๆอยู่เลยค่ะนี่ ผลงานของเราแต่ตัวนี้บ่แน่ใจว่าเป็นไดเนาะ หอยเชลล์1 2 3แล้วก็หอยอันนี้ค่ะ ดูค่ะหอย แมงภูยักษ์ นี่กระถางหนึ่งจ้ะ ถางหนึ่งแล้วตีก็สิแช่น้ำไว้ หอยแมงภูยักษ์ เดี๋ยวสิกลับไปเก็บอีกค่ะไปเก็บหอยแมงภูยักษ์เนาะ กำลังเก็บมันมวนค่ะตรงนี้น้ำ อันนี้มันลงค่ะก็เลยฟ้าไปเก็บตรงนี้ก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้อหลังไปเก็บใหม่เนาะ หอยเชลล์เขาได้จักโต1 2 3 4 5 หกเจ็ดโตค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิบอกหมู่มากินนำค่ะ เพราะว่าลาวไปนำ แต่ว่าลาวบ่ได้เก็บเนาะ เพราะว่าลาวบ่มีบูทจ้ะ ได้หกเจ็ดโตค่ะพี่น้อง นี่ ได้โตใหญ่ๆ ค่ะ เบิ่งดู แต่ว่าหม่องท่าที่ซุมติ๊บไปเก็บนี่มันเป็นสาธารณะ เอ้ย มันเป็นอะไรนี่ค่ะ มันเป็นไพรวัตเนาะค่ะเนาะ เราต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนจ้ะ ก่อนจะเก็บได้ค่ะ เนาะ นี่จ้า หลังจากที่เราทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ พ่อใหญ่ว่าบ่เคยเจอตั้งแต่กินหอยเชลล์มา บ่เคยเจอใหญ่ขนาดนี้เนาะค่ะ อันนี้สิเป็นโตมันแล้วก็ไข่เนาะจ้ะเนาะ เราก็สิเก็บไว้ นี่จ้ะ หวาน หวานหวาน สมพอมันแซ่บจ้ะ หวานมาก ใหญ่คักจ้ะ เบิ่งดู โอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ อลังการสุดๆ เดี๋ยวเราสิไปเลาะเบิ่งอีกจ้า